นักข่าว NewPlus เสนอ Hot Star by NewPlus
อย่างที่บอกกันนะครับว่าเรานะครับมาดูละครเวที4แผ่นดิน The Musical แล้วนะครับเราจะได้มาร่วมจุดเทียนไทยถวายพระพรให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับและนี่นะครับก็ใกล้จะถึงเวลานะครับเดี๋ยวออมนะครับขอตัวพาคุณผู้ชมนะครับไปร่วมจุดเทียนไทยถวายพระพรกันดีกว่านะครับไปเลย นี่ครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กับใครก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเขาเป็นนักแสดงจาก Exact ด้วยน้องโนตกับลิศนั่นเองครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัส
สวัสดี
ับ
ดีครับ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าใครก็ไม่รู้ไง
ใครก็ไม่รู้อ่ะอ้าว
อ้าวก็ไม่รู้ไง
อ้าว
ก็ให้จะแนะนำตัวไงเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้เราไปร่วมจุดเทียนไทยถวายพระพร
ใช่รู้สึกประทับใจรู้สึกขนลุกมากเลยเนาะ
ครับ ต้องบอกว่าเป็นแบบเป็นภาพที่แบบประทับใจภาพหนึ่งในชีวิตลิศเลยภาพนี้
คือ
เมื่อกี้แบบ
ร้องไห้แล้วคือเราก็แบบมองภาพในหลวงซึ่งอยู่ข้างหน้าเราเราก็มองทุกคนมองบรรยากาศแล้วก็เห็นทุกคนแบบ มองไปที่ภาพนั้นด้วยรู้สึกว่าโอ้โหมันสุดยอดมากอะค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับออฟนะครับก็อยู่กับนักแสดงจากค่าย Exact นะครับโตโน่และพี่แกนเองครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เรามาร่วมทำอะไรกันบ้างครับ
ก็วันนี้จริงๆเราก็มาชม ละครเวทีสี่แผ่นดินนะคะ แล้วก็ยังมี จุดเทียนถวายพระพรแก่ในหลวงด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเราก็มาแจกลายเซ็นนะคะ ให้กับ คนที่ซื้อ box set CD นะคะ หรือว่าเป็น special DVD เพลงในหลวงของแผ่นดินค่ะ
ครับซึ่งรายได้ทั้งหมดเราก็จะเอาไปช่วยน้ำท่วม
วันนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับ ถึงแม้ว่าออฟนะครับจะไม่ได้ไปกราบเท้าคุณพ่อเพราะต้องทำงานถึงอย่างไรนะครับออฟก็ไม่รู้สึกซาบเสียใจเลยนะครับ แต่ยิ่งกลับทำให้ออฟนะครับรู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยนะครับแถมวันนี้นะครับเราจะได้ชมละครเวที4แผ่นดิน The Musical นะครับก็ยิ่งทำให้ออฟนะครับรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินนี้นะครับที่สำคัญรายได้ทั้งหมดนะครับของการแสดงในวันนี้เขาจะมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชอีกด้วยนะครับเห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าออมนะครับจะไม่ได้บอกรักคุณพ่อนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะบอกรักทุกวันอยู่แล้วแต่ได้ทำดีเพื่อพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยนะครับก็รู้สึกดีจริงๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by NewPlus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง IPM ช่องโชว์ทั้ง 4 ภาคกลางเหนือใต้และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น